สะายดีพี่น้องมืาอน,นี้สิพาพี่น้องไปตึ๊งแหหาปลาหัวยกระลังหัวเวยกระลังมีน้ำตกตาดอยู่คนสิพาไปตึ๊งแหไปขับสม,มพังกันเลยโอ้ยพิษเลยไปขับสมเนี่ยก็ขับสมผลงานเนาะไปขับสมผลงานกันเลยพี่น้อง หัวไหลกะล้างเนาะหัวไหลกลางเนาะมาหัวลหลพี่น้องนี่คือภาพบรรยากาศ์เขาหัวไกลางเด้อพี่น้องเด้อไหลกลางบ้านตันโกนไหลกลางขึ้นกับเขตบ้านตันโกนเนาะตันโกนเมืองจำพรแฟนสมานาเขตพระนั่งโต๊ก้าพี่น้องเขา ยิ่งข้าวป่าป่าลงเนาะป่าลงเดินสิบเอ็ดเลยพาพระเอกมาพาคุณแทนมา,านพาติดตามผลงานเด้อเอฟซีาติดตามตามิดตามผลงาน มันดีป่ะมันดีป่ะเนรอ่ป่มยังไงป่ะติ่รไปดีกว่ี่่เนี่ยเเหมือนสิลองกบิเลยันสิมดบอกอ๋ยังคือมาตึกอยู่ดิไปเสลงดิเดี๋ยวมาตืกมันเป็นเวอร์นดแล Lo cái thô lỗng rồi. Thấy oh. sai chừng này tụi nó. Bây sai Ô phải rộng thôi. Nằm lấy rồi. Hãy vâng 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 ôi có đèn má mách không? hai trăm mấy có má mắc chị à, hai tổ Để. อะไรอ่ะเนี่ยประกาศผลงานบาัตรบัตรบัตรตะบิทเออชงโต๊ะชงโต๊ะชงโต๊ะใครวะเนี่ยชงโต๊ะเลยอ้บอหลอแต่มันนี่ย oh, <no. S 1> โอ้น้ปลากระบอกพี่น้องปลากระบอก แมนถึพวีให้ฮี่ทิพปาหนึ่งสอง Ừ. Chắc sọc hè rồi Hè hả đấy Tôi tức một phen Chắc sọc mấy đáy mà cảm ơn nhiều Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ đấy, hẹt, cái đấy นี่ก็คือสุปัญญาชาวบ้านพี่น้องสุปัญญาชาวบ้าน,าน,นแต่ละลมือแข่งกันต้องกินกะช่วงนี้เศรษฐกิจมันฟื้เตืวได้นิดหนึงกะเลยมาหาปลาชันโตปลาชันโตก็เลยมาหากินตัวประหยัดรายจ่ายพี่น้องก็ประหยัดรายจ่ายช่วงนี้กรอบไรฝากติดตาม กดติดตามกนแล้วก็แสนอยี่น้องเด้อทำส่เพออะก็สงยุเนาะเอาใหกรุก็ได้ฮะฮะเอาหรุดดิใช่มันมันันไ่เดียวกันอะไรลยใชเผามันอยู่ใช้คือบุห็นมงห่แล้จับเผาอออะไร มันวะมัน่ว่าคุณแทนติกแห่แห่แห่มันเนี่ยถึกว้ให้ฮีถึกปาิ่งวิลากันเท่าแห่ประมาณบัดึงประมาณที่ีรได้ตัวนึงตัวนึงน มันตกเหรอมันอะไรดีนะมันอะไรอ่ะมันเนี่ไม่หนอนนะไม่หรอกเปนมันเห้จได้สัตว

ม,มือมือดีสิมาโดดหนำให้ FC เอฟซีเบงยันหอยอดีตตอนยังหน่อยเ๋ยโ,โดดโดดจะได้โดดหนำเดีนน้หนำมาโดดเถอะเถอะเบง เจอได้เจอได้ซ้อมมาดีแล้วสุขีเด้อสุขี้มิเชเจอได้